ซื้อกระเป๋านะครับใบนี้ ราคาลดราคานะครับจากสามร้อยนะครับเหลือสองร้อยห้าสิบ สีนี้อาจจะแบบ เปื้อนง่ายนะครับคนเลยไม่นิยมมั้งก็เลยเอาลดราคานะฮะเดี๋ยวมาดูด้านในกัน นี่ครับเรามาดูด้านในกันนะครับอ่ะดูดูด้านนอกก่อน ด้านนอกนะครับสายก็จะ เอาไว้เกี่ยวนะครับไม้เท้าได้นะครับ เกี่ยวของได้นะฮะ แล้วก็อันนี้ เกี่ยวอะไรก็ได้ฮะที่เราอยากเกี่ยวนะครับที่ ไว้ด้านนอก และส่วนด้านข้างนะครับ เอาไว้ใส่ขวดน้ำได้มีสองฝั่งนะฮะ แล้วก็แน่นหนาแน่น เหนียวนะครับนี่เล็บจิกนะเนี่ยเล็บจิกนะ สองข้างนะฮะ นี่ครับผมเอาเล็บจิกนะฮะ ไม่ขาด อันนี้ก็สามารถเกี่ยวของได้นะครับตรงนี้ เกี่ยวได้ ด้านในนะครับ ด้านในนะฮะ เป็นผ้า โอเคอ่ะอันนี้ก็ อันนี้หนานะครับหนา ไม่บาง มาดูด้านในอีกชั้นใหญ่ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ช่องใส่โน้ตบุ๊กนะฮะช่องใส่โน้ตบุ๊ก นะครับ ส่วนผ้าด้านล่างนะฮะ อันนี้เป็นเหมือน เป็นเหมือนผ้ากันน้ำนะครับ เป็นพลาสติกกันน้ำนะฮะเหนียวเหนียวนะฮะเหนียวเหนียว หนาแข็ง แข็งเหนียว แล้วก็อันนี้ช่อง เก็บของนะครับ เล็กน้อยๆนะครับพวกตังกุญแจรถนะครับ
อืม
ด้านในมีที่เกี่ยวด้วยนะ
กุญแจ
ใช่ฮะ แล้วด้านหลังนะครับอยากจะบอกว่า ไอ้ทั้งแผ่นเนี่ย เป็นแบบ เอ่อแข็งๆนะครับเป็นเหมือนพลาสติกอ่อนนะฮะ เป็นพลาสติกอ่อนนะครับ และ ด้านนี้นะฮะก็เป็นฟองน้ำเอาไว้แบบ เข้ากับหลังนะครับซ้ายขวาตรงกลางเป็นร่อง ตรงกลางเป็นร่องนะครับ ก็คือโดยรวมก็มีเท่านี้แหละนะครับ เอาสีนี้แหละเพราะมันถูกกว่าชาวบ้านเขาห้าห้าสิบบาทนะฮะ เราเน้นประหยัดนะครับ เหตุผลที่มาซื้อวันนี้ก็จะเอาไปติดกล้องนะครับติดกล้อง GoPro กล้อง GoPro เอาไว้หนีบตรงนี้นะหนีบ นะครับ อ่ะไปได้ละ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับราคานี้ ราคานี้นะครับ หมดเขตเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับตัวของจะหมดมั้ง